ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ ช่องบชนห้า Channel นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ พอดีมีเรือลากจูงครับ นะครับมีเรือลากจูง ผ่านเข้ามาพอดีครับก็ได้ชมบรรยากาศนะครับ ของเรือลากจูงครับ ดูสภาพแล้วผักตกชวาดูว่า เรือลากจูงเขาจะไปไปได้ไหมไปผ่านไหม แต่ดูท่าทางน่าจะไปผ่านนะครับเพราะว่าดูแล้ววิ่งน่าจะ เขาน่าจะวิ่งเป็นประจำนะครับอันนี้น่าจะเป็นเรือขนปูนนะครับปูนซีเมนต์ ลากจูงผ่านมานะครับ เยอะครับยาวถึงโน่นเลยครับ โน่นเลยครับ ผ่านมาพอดีก็เลย ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็น นักท่องเที่ยวนะครับให้อาหารปลาอยู่ครับ ปลาและนกครับจำนวนมากครับ สอบถามคนในพื้นที่แล้วครับ สำหรับเส้นทางนี้ครับ ทางนี้ก็จะเป็น แม่น้ำป่าสักครับ แม่น้ำป่าสักป่าสักยาวไปถึงเมืองลพบุรีนะครับ ส่วนสามแยกตรงโน้นนะครับ ขั้นขนานนะครับก็ จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับขั้น ฝั่งสามแยกตรงนั้นนะครับสามแยกแม่น้ำนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับฝั่งนี้ก็ จะเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ ไหลมาบรรจบกันนะครับ อันนี้ปลาก็เยอะมากครับ เพื่อนๆปลาหลายชนิดนะครับปลาตะเพียนปลาอะไรนะ ปลาหางแดงนะตะเพียนหางแดงครับ แล้วก็ ปลาสวายนะครับส่วนมากปลาสวายนะครับตัวใหญ่ เยอะมากเลย ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ให้เพื่อนๆติดตามชมคลิปนะครับของช่องบชนห้าและ ช่วย กดติดตามกด Subscribe กด แชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ